ชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แนว่วมุ่งตรงถนทางพระนิพพานกันทุกๆคนทะลุกนะให้นั่งขดสม,มาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจดดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบายคลายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตาหลับตาให้สบายสบยแล้วก็ทำแจ้งเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใครกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้ว่างทำใจว่างๆนะะจ๊ะ แล้วก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเราปราศจากอวัยวะไม่มีมันสมองไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้นเป็นที่โล่งโล่งว่างว่างเป็นปล่องเป็นช่องเป็นพโพรงกลวงภายใน กลายท่อแก้วท่อเพชรใสๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นพโพรงกลวงภายในกลายท่อแก้วท่อเพชรใสๆฐานที่เจ็ดอยู่ในกลางท้อง ให้เอาใจนะไปหยุดหนึ่งหนึ่งยุดในกลางทองที่เรามั่นใจว่าตรงนี้ใช่เลยศูนย์กลางกายฐาน่เจ็ดประมาณนี้เลยนึกทีเดียวแล้วก็วางใจใช้ใชหรือ เราจะเอาตัวขงเราอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดที่ขยายเต็มห้องจนสุดขอบฟ้าก็ได้ทำใจยึดนิ่งๆนงนลุนะูหน้าวางเบาๆใจสบายๆบ,บุญใหญ่เยอะแยะจะเกิดขึ้นกับเรานะดวงบุญ โตใสสว่างสวัยซอนซอนซอนซ,อน,ซอนจนกระทั่งดูเป็นท่อทานแห่งบุญที่ละเอียดซ้อนในที่หยาบซ้อนเรามองไปมันจะเหมือนกับเป็นท่อ,อกลวงใสส,สว่างสวยัยเราได้บุญกันเยอะ มากมายกันทุกคนเลยวันนี้เนะี่ยเราจะเอาใจมาหยุดนิ่งๆหายใจไสๆใ,ใครนึกถึงฐานที่เจ็ดได้ก็นึกถ้านึกแล้วสบายใครนึกไม่ได้ก็ลืมไปเลยเอาวางใจให้นิ่งๆอย่างเดียวตรงไหนก่อนก็ได้ ตรงที่สบายประวัติตอนสุดท้ายเราจะมาหยุดที่ฐานที่เจ็ดเพราะฉะนั้นเริ่มตน้นเราเริ่มจากตรงไหนก็ได้โดยวิธีการต่างๆทงั้งเยอะแยะที่แนะนำไปทุกๆวันเลือกเอานะลกนะทำอย่างนั้นแหละแต่ที่สำคัญคือยุดกับนิ่งหยุดกับนิ่ง เราจะต้องใช้ตลอดเส้นทางสายกลางนี้เลยต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้ปรับที่ใจไม่ใช่ปรับที่ภาพเหมือนกล้องสองทางไกลนั่นแหละจะดูภาพไปชัดต้องปรับที่กล้องใจก็เหมือนกันต้องปรับให้มันยุดให้มันนิ่งมีสติกับสบายให้สม่ำเสมอ เดี๋ยวใจก็หยุดนิ่งๆไม่ต้องไปคำนึงถึงความมืดหรือความสว่างนะลูกนะไม่ต้องคำนึงถึงหยุดนิ่งอย่างเดียวมืดก็ช่างสว่างก็เฉยใจของเรานิ่งนิ่งในนิ่งอย่างเดียวแม้เข้าถึงดวงธรรมแล้วก็ตามถึงกายภายในแล้วก็ตาม ถึงองค์พระแล้วก็ตามเราก็ยังคงหยุดนิ่งนิ่งในกลางสิ่งที่เราเข้าถึงนิ่งเบาๆนะลูกนะนิ่งเบาๆสบายๆก็าวางใจเบาๆแต่เบาๆมันก็จะเข้ากลางได้เองสำหรับบางท่าน ที่ยังไม่เข้าใจวิธีการเข้ากลางนะจะไปแหวกไปดันอะไรก็ไม่เอานะลูกนะอย่างนั้นปวดหัวยิงเข้ายิงเล็กยิงแคบเพราะฉะนั้นนิ่งเฉยๆพอถูกส่วนเดี๋ยวมันถูกดูดเข้าไปเองแหละมันจะดูดเข้าไปเองและ,ะ,ดดเ,เ,และเดี๋ยวก็จะชัดจะใสจะสว่างเองนะลูกนะ ต้องจำนะลูกนะที่แนะนำไปเนี่ยจำเอาไว้ไอ้ตรงไหนที่มันเป็นประโยชน์เราเราจำตรงนั้นไว้มีบางท่านเป็นทุกข์ใจว่านึกถึงสิ่งเล็กๆที่ไ่แล้วไม่มีความสุขเลยหวาดเสียวกลัวสะดุ้งกลัวถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ มันจะมีวิธีสองวิธีคือเราต้องเอาชน,นะความกลัวนั้นได้ให้ได้ได้วความไม่กลัวเพราะว่าสิ่งที่เรากำหนดเล็กๆนั่นแหละพอใจหยุดแล้วเนี่ยมันจะขยายกว้างขวางใหญ่โตไปอย่างไม่มีขอบเขตจำกัดทีเดียวคือใช้วิธีน้ำายอกเอานา้ำบ่ง กลัวตรงไหนเราก็หันหน้าสู้กับมันเหมือนพระสมมาสมุทธเจา้าท่านบอกเมื่อความกลัวเกิดขึ้นกับเราเมื่อยังไม่ได้ตัดสรุรทำถ้าเกิดขึ้นในอริยบทนั่งเราก็จะเฝ้าน,นัง่งหาตัวกลัวให้มันเจอถ้าเรายืนแล้วเกิดความกลัว เราก็จะฟื้นยืนไม่นั่งไม่เดินไม่นอนจะเอาชนะความกลัวนั้นให้ได้ถ้าเราเดินจงกรมอยู่เกิดความกลัวเราก็จะไม่นั่งไม่ยืนแล้วก็ไม่นอนจะอยู่ในอริยบทนั้นเพื่อเอาชนะความกลัวเมื่อเรานอนอยู่กำหนดจิตเกิดความสะดุ้งกลัวขึ้น เราไม่นั่งไม่ยืนแล้วก็ไม่เดินจงกรมฝื้ออยู่ในอริยบทนอนนั่นเพื่อหาตัวกลัวว่ากลัวนั้นอยู่ที่ไหนแล้วก็รู้ได้ว่ากลัวอยู่ที่ใจคิดปรุงแต่งไปเองเมื่อเรารู้จักตัวกลัวแล้วเราก็ไม่กลัวต่อไปต่อมาเราก็นั่งใดทุกที่ทุกอนทุกแห่ง เรากลัวผีแล้วก็ฝืนตั้งใจคำว่าฝืนเข้าไปในป่าชาติกลัวในอริยบทไหนเราก็อยู่ในอริยบทนั้นเพื่อหาตัวกลัวแล้วเราก็พบว่าอยู่ที่ใจที่ปรุงแต่งไปเองเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาชนะมันนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะลูกนะอีกวิธี ถ้าหากว่านึกเล็กๆแล้วเรากลัวเราก็นึกใหญ่ๆสิจ๊ะเอาตัวอเราอยู่ในศูนย์กลางเหมือนเราเข้ากลางได้แล้วนะอยู่ในที่ที่ขยายกว้างขวางใหญ่โตศูนย์กลางกายขยายสุดขอบฟ้านั่นแหละและตัวเราใสเป็นเพชรใสเป็นพระจะเป็นเพชรก็ได้ เป็นพระก็ดีเอาอย่างเดียวนะลูกนะเป็นเพชรก็ได้เป็นพระก็ดีแล้วความสะดุ้งกลัวในที่แคบก็จะหมดไปเมื่อใจหยุดดีแล้วเนะี่ยมันจะเป็นอิสระจะกว้างขวางจะไม่แคบแต่ถ้าหากเราปักใจกดจิตลงไปเนะี่ยมันจะแคบเพราะฉะนั้นต้องวางให้มันสบายสบาย ทำใจให้เบิกบานทำถ้าจำง่ายๆคือทำตัวให้สบายทำใจให้มันหยุดง่วงก็หลับเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาแล้วเราก็ว่ากันใหม่จำให้ดีนะลูกนะทำตัวให้สบายทำใจให้มันหยุด ง่วงก็หลับหลับจนในกลางเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาแล้วก็เริ่มต้นว่ากันใหม่ยอมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างถูกวิธีถูกต้องโดยไม่กลัวเสียเวลาเริ่มที่ถูกต้องอย่างสบายสบายเดี๋ยวจะสมหวังดังใจนลุกนะแม้ไม่มีทางลัดอื่นใด ที่จะเข้าถึงพระรัานตรยในตัวได้แต่ก็มีทางด่วนพิเศษที่จะเข้าไปถึงได้อย่างน่าอัศจรรย์ก็คือหยุดกันิ่งนั่นเองเพราะหยุดเป็นตัวสมเร็์หยุดเป็นตัวสมเร็์จำตรงนี้ให้ดีนะลุกนะจำให้ดีนั่งทุกครั้งไม่ต้องไปคาดหวังว่า วันนี้เราจะต้องนั่งให้ดีวันนี้จะตั้งให้ดีกว่าเมื่อวานหรือวันอื่นอนอย่าไปคาดหวังนะลูกนะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆเริ่มต้นทุกครั้งเพราะเรายัางเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาค่อยๆฝึกฝนอบรมไปมันสังเกตนะลูกนะ เราทำถูกวิธีไหมเดี๋ยวเราจะพบเหตุแห่งข้อบกพร่องแล้วก็ช่องทางแห่งความสำเร็จมันสังเกตจะพบเหตุแห่งข้อบกพร่องแล้วก็ช่องทางแห่งความสำเร็จน้ำมันสังเกตได้ดีตั้งใจเกินไปไหมหรือหย่อนเกินไปไหมอ่ะหลับกัน อาดบังไว้หรือเปล่ายังติดใจอารมณ์เก่าๆที่เราเคยได้โอ้วันนั้นนั่งดีจังโอ้โหสว่างมีความสุขมีความเบิกบานไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยในวนันนู้นวันในอดีตเริ่มต้นนั่งทีไรนึกอยากจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ผิดวิธีนะลูกนะให้ลืมไปเลยว่าเราได้เคยเจอประสบการณ์ที่ดีๆอย่างนั้น มาเริ่มต้นใหม่โดยการเป็นนักเรียนอรุบาตเริ่มต้นอย่างง่ายๆําทำตัวให้สบายทำใจให้เบิกบานอหยุดหนึ่งง่วงก็ปล่อยให้หลับในกลางเมื่อยแล้วก็ขยับเบาๆไม่สะเทือนคนข้างที่กลางเกียงเขา้า ฟุงเราก็ลืมตามาดูคุณยายมาดูพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากนาปรททเจเริญดูดวงแก้วดูองค์พระให้ใจมันใสๆเบิกบานนะจ๊ะพอรู้สึกว่าเออมันชุ่มชื่นมีความสุขแล้วก็ค่อยๆลีตาลงไปจนกระทั่งถึงในระดับที่เราสบาย เริ่มต้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆการเริ่มต้นอย่างนี้จะทำให้เราคุ้นเคยกับความถูกต้องความถูกต้องนี่แหละจะทำให้เราเข้าถึงทางด่วนพิเศษซุปเปอร์ไฮเวย์ทูเดอะไดมอนด์บุษบาทางด่วนพิเศษที่จะเข้าถึงพระธรรมกายกายแก้วกายไสกายเพชร ในตัวนะจ๊ะเมื่อเข้าใจอย่างดีดีแล้วต่อจากนี้ไปต่างคนต่างนั่งทําความละเอียดของใจเราค่อยๆทําไปวันนี้ได้แค่ไหนเราก็พึงพอใจแค่นั้นไปก่อนได้แค่ไหนเราก็พึงพอใจนั่งก็ให้หนายิ้มยิ้ม,ย,มยิ้มมาจากภายใน ได้ใจที่ใสใสยอย่างนี้นะจ๊ะได้ใจที่ใสใส